สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงการ์ดี้ดี๊ด๊าค่ะวันนี้นะพิเศษสุดเลยเพราะว่าการ์ดี้เนี่ยพามาดีดากันที่งานครบรอบ 8 ปีสยามดาราค่ะโดยวันนี้นะการ์ดี้ก็มีประเด็นเด็ดมาถามเราบรรดาดาราแล้วก็คนดังนะคะว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นที่ว่าการเป็นดาราหน้าตาหรือความสามารถจะพร้อมแล้วนะตามการ์ดี้มาเลยค่ะตามมา พี่คิดว่าการอยู่เบื้องหน้าคุณพี่ค่ะหน้าตาสำคัญปะ
สำคัญสิคะ
คิดว่าสำคัญค่ะเปลี่ยนใจไม่สำคัญแล้ว
เอาอะไรคะเนี่ย
หน้าตาสำคัญมากสำคัญค่ะ
พี่คิดว่าเป็นหน้าต่างบานหนึ่งที่จะสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จในการงานได้
สำคัญนะ
สำคัญค่ะ
ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการแสดง
ก็ประมาณหนึ่งครับ
มันก็สำคัญกันอยู่นะคะ
สำคัญ
สำคัญสำคัญมาก
สำคัญนะ
สำคัญครับ
ก็สำคัญอยู่ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าหนูก็มายืนได้ยังไงเหมือนกัน
สวยอยู่
สำคัญค่ะ คุณพี่ถึงสวยขนาดนี้ค่ะ
หน้าพี่มุกรู้สึกหลอน
จริงแล้วขึ้นอยู่กับความสามารถนะคะ
เอาถ้าหน้าตาไม่ดีก็มาเป็นดาราทำไมล่ะ
กลัว
คนเราเวลาเห็นอะไรเขาอยากเห็นของสวยๆงามๆถูกไหมล่ะ
เพราะหน้าตาก็เป็นสิ่งแรกที่มองเห็นก่อน
นอกเหนือจากมันสมองแล้วก็พรสวรรค์หน้าตานี้ถือว่าเป็นประการด่านแรกเลยที่ทำให้ผู้ใหญ่เอ่ยก็จะเล็งเห็นเราว่าเราเป็นคนที่ดูแลตัวเองมากแค่ไหน
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเอมี่ไม่ขายของ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่พี่ไม่มี
ตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์นะอย่าลืม
คุณคะตอนนั้นคุณกี่ขวบ
โอ๊ยยังไม่เกิดเลยมั้งคะนั่นมารอเลย
ไม่ตี
คนเราเขาอยากจะดูเราก็คือต้องหน้าตาก่อนใช่ไหมคะก่อนที่จะเป็นแบบนิสัยใจคอ
ดาราก็คือนักแสดงดังนั้นการแสดงก็สำคัญกว่า
ก็หน้าตาก็เป็นเบื้องหน้านะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะอยู่นานจริงก็ต้องเป็นความสามารถข้างในค่ะ
ก็ควรจะดูแลไม่ให้มันน่าเกลียด
ในวงการเนี่ยคือเหมือนว่าทุกอย่างเป็นศิลปะ ฉะนั้นแล้วศิลปะมันต้องคู่กับความสวยงาม มันจะได้เหมือนแบบเป็นความสบายตาละกัน
เด็กรุ่นใหม่อยากเป็นดาราใช่ป่ะก็ทำศัลยกรรมไม่ต้องเรียนหนังสือเลยพี่ว่าจริงไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ดี อันนี้แสดงว่าเราไม่เข้าใจความงามที่แท้จริง
หน้าเหมือนกันหมดก็ไม่มีใครจำได้อะ
คนเราถ้าจะสวยจริงๆต้องสวยตั้งแต่เรื่องการเรียนการศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่
จะสวยไม่สวยบางทีอยู่ที่ความรู้ด้วยนะว่าแบบสวยแล้วมีสมองหรือเปล่า
ความงามที่แท้จริงอาจจะมาจากความสามารถของคุณ ความเก่งของคุณ ความเป๊ะว่าของคุณ
สมองเราต้องงามด้วย
มาถ้าเกิดว่าคนหน้าบล็อกเดียวกับพี่มาเดินพร้อมกันเหมือนกันหมด
จะไปรู้ว่าใครเลยค่ะ
รู้สึกว่าเด็กอยากสวยเร็วไปหน่อย จริงๆแล้วเนี่ยความเป็นเด็กเนี่ยพี่ยังอยากเป็นเด็กเลยน้อง ทุกคนยังอยากย้อนวัยแต่ทำไมน้องยังอยากที่จะแบบเพิ่มอายุกันเร็ว
นี่ว่าการศึกษาสำคัญสุดนะคะ เพราะว่ามันจะนำพาเราไปที่ที่ดีมากกว่าหน้าตาค่ะ
มันก็อาจจะเป็นได้ในช่วงแรกๆ เพราะว่าคุณจะต้องศัลยกรรมสมองไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแบบว่าสวยหัวจดเท้าแต่พอตอบอะไรมาเนี่ยคือเหมือนมันไม่มีรอยหยักอยู่ในนั้นเลย เราก็จะอยู่ได้ไม่นาน คนก็จะมองรู้ว่าเอออันนี้เราสวยแต่เปลือกนะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นสวยเปลือกแล้วก็สวยในเมล็ดด้วย
คืออย่าไปซีเรียสเรื่องการศัลยกรรมอะไรมาก
คือถ้าทำแล้วได้เท่านี้อย่าทำเลย
จริงๆเนี่ยวิ่งเอาประตูชนหน้านี่ก็โอเคแล้วนะ
พี่หาอยากรู้ว่าความงามของพี่พี่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของพี่อะคืออะไรอะคะ
รอยยิ้มค่ะ ก็เป็นนางงามก็ต้องมีความสวยเป็นระดับแรกค่ะ
กิริยา
โอ้โหหนูเชื่อค่ะ
รอยยิ้มสดใส
พี่ว่าดวงตา
นี่เลยค่ะ ผมค่ะ
นี่นะคะสังเกตนะครับผมค่ะ
อ๋อมีอย่างเดียวค่ะหน้าอก ความเป็นธรรมชาติแล้วกัน
มิสไทยแลนด์ไง
โทษนะคะ
รอยยิ้มครับ
เสียงอ่ะแล้วก็รอยยิ้ม
พี่หายเหมือนกันค่ะ
สวยจากข้างใน นางงามนะเฮ้ยคอนเซ็ปต์นางงาม
คุณเหนือมั้ง
โอ้ยไม่รู้
เป็นคนกิริยางามน้ำใจงามไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่อย่าร้ายมานะ
พี่คิดว่าแขนพี่สวยสุดแล้ว
สุดท้ายอยากให้ฝากเยาวชนกับพี่ค่ะใครที่อยากเป็นดาราอย่างเงี้ยจะบอกเขาว่ายังไง
ก่อนที่จะเป็นดาราเนี่ยคือเรารับผิดชอบหน้าที่ตัวเองที่เราควรจะทำนั่นคือการเรียนหนังสือให้ดีก่อน ถ้าเราคิดไม่เป็น ถ้าเราดูแลตัวเองไม่เป็น ถ้าเราหลงระเริงไปกับแสงสีสักวันหนึ่งเราก็ต้องร่วง
อย่างแรกเลยคุณต้องรักในอาชีพนี้ และมีความมุ่งมั่นที่จะอยู่ในอาชีพนี้ได้ไปได้นานๆค่ะ
หาอาชีพอื่นครับ
ถ้าเราสามารถที่จะทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ได้ รวมไปถึงทำความฝันของเราให้ได้สำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่า
ที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือความสุขค่ะ ยังไงเราก็ต้องมีความสุขไว้ก่อนกับสิ่งที่เราอยากจะทำมันออกมาจากความสุขแล้วมันจะไม่เครียดมันจะไม่กังวลแล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด
ทำอะไรก็ได้ทำที่เราชอบครับ
การที่เป็นดารามันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะราบรื่นและหรูหรา เหมือนที่ทุกๆคนคิด
อย่าเข้าใจว่าการอยู่เบื้องหน้าในวงการบันเทิงมันคือแบบเรื่องที่ต้องทำให้ตัวเองสวยเป๊ะเราไม่เข้าใจ meaning จริง คนที่อยู่ในวงการได้ต้องมีความสามารถด้วยค่ะ
คุณค่ามันอยู่ในการงานของเรา ไม่ใช่แค่ความสวยความงาม ฉะนั้นแล้วเข้ามาเนี่ยช่วยดูแลวงการให้เราด้วยนะคะอ่ะฉันถือให้มาถือให้อ่ะฉันถือให้มาถือให้อ่ะ
อาชีพในอนาคตก็มีหลายอาชีพก็เลือกในสิ่งที่เรารักนะครับ
และนี่นะคะก็เป็นความคิดของเหล่าดาราแล้วก็เซเลบริตี้คนดังค่ะ อย่าลืมนะคะน้องๆค่ะ การศึกษาสำคัญที่สุดค่ะสำหรับวันนี้นะก็หมดเวลาของการที่แล้วพบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดีเวลาเดิมกับรายการคอมเมนต์และช่วงการดีดีดาค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
ถ้าเกิดว่าสวยแต่ว่าโง่ก็ไม่รอดนะคะ
<laughs>